สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาบอกกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เอกจะมาบอกกันนะคะ ระหว่าง Alphard X Hybrid และ Alphard Z นะคะว่าต่างกันอย่างไรสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้รถตู้ Alphard ฟังทางนี้นะคะ และลองคำนวณดูนะคะว่าท่านจะเลือกแบบไหนนะคะ นี่เลยค่ะ Alphard X Hybrid นะคะ มีรถพร้อมส่งมอบทันทีค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ช่างกล้องกลับไปที่เดิมค่ะ จะได้เห็นเต็มๆนะคะค่ะนะคะ นี่คือ Alphard X Hybrid และนี่ก็คือ Alphard Z นะคะ ทุกท่านจะเห็นได้ว่าถ้าดูตอนนี้นะคะ ทุกท่านจะเห็นอะไรต่างกันแล้วหรือยังนะคะ อันดับแรกนะคะ ไฟของ Alphard Z นะคะจะเป็น 3 ชั้นนะ และตัว Alphard X Hybrid นะคะจะเป็นไฟ 2 ชั้นนะคะ ที่เห็นชัดๆเลยนะคะ เอาละค่ะ เปิดไฟฉุกเฉินค่ะ ไฟฉุกเฉินที่ท่านเห็นนี้ท่านจะเห็นได้ว่าตัว Alphard Z นะคะเขาจะเป็นไฟวิ่งนะคะ 4 เส้น ในขณะที่ตัว Alphard X Hybrid นะคะ ไฟตรงนี้นะคะเขาจะวิ่งมาคือ 2 เส้นนะคะเอาละค่ะทีนี้ถามว่า มันต่างกันอย่างไรนะคะ ก็ต้องพูดเลยนะคะว่าไอตัวไฟวิ่งเนี่ยมันก็คือตัวระบบ safety เวลาที่รถเลี้ยวก็คือเป็นการลดมุมอับของตัวรถนะคะ เวลารถเข้าซอง หรือรถเลี้ยวในตอนกลางคืน หรือเพิ่มความสวยงามนั่นเองนะคะ และในขณะเดียวกันตัว X Hybrid นะคะจะไม่มีไฟ เขาเรียกว่าไฟปรับสูงต่ำอัตโนมัติในขณะที่ตัว Alphard Z นะคะจะมีระบบไฟปรับสูงต่ำเองอัตโนมัติค่ะในเบื้องต้นนะคะ และไฟตัดหมอก ตัว X จะไม่มี นะคะ ตัวนี้ เขาจะมีเป็นไฟตัดหมอกนะตัว Z นะคะ อันนี้ก็คือในเรื่องของหน้าตาคร่าวๆนะคะ และเดี๋ยวเอจะมาบอกกันนะคะว่าใครก็ที่เหมาะสำหรับตัวรุ่น Alphard X นะคะ ส่วนคนที่มีความพร้อมทั่วไปจะขยับให้เป็นตัวท็อปเลยก็ต้องเป็น Alphard Z ไปเลยนะคะ แล้วก็เลือกได้นะคะว่าคุณจะเอาเครื่องอะไรสำหรับ Alphard X มาด้วยเครื่องยนต์เดียวเลยนะ นั่นก็คือเครื่อง 2,500 cc Hybrid 250 แรงม้า ในขณะที่ Alphard Z นะคะ คุณสามารถเลือกได้นะคะ มันมี 2 เครื่องยนต์ให้เลือก นั่นก็คือเครื่องยนต์ 2,500 cc เบนซินล้วน 182 แรงม้าเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบระบบไฮบริดและก็จะมาด้วยเครื่องยนต์ 2,500 cc ไฮบริดนะคะ 250 แรงม้า นั่นคือตัว Alphard Z ที่ท่านจะสามารถเลือกเครื่องยนต์ได้ แต่ถ้าเป็นตัว X Hybrid เลือกได้แค่เครื่องยนต์เดียวนะคะ เอาละค่ะสำหรับคันนี้บอกก่อนค่ะว่าAlphard X Hybrid พร้อมส่งมอบทันทีสีขาวและคันนี้มีชุดแต่งโมเดลลิซ่ารอบคันมาเพิ่มเติมให้เพิ่มความหล่อกันมากขึ้นด้วยค่ะ อ่ะตามเอมาค่ะอ่ะลองปิดไฟฉุกเฉินก่อน อ่ะนะ ปิดไฟฉุกเฉินคุณเห็นอะไร เห็นยังนะ ชัดๆเลยนะคะพอปิดไฟฉุกเฉิน ตัว Z ไฟ3เส้น เพิ่มความสว่างและเพิ่มความสวยงาม ในขณะที่ตัว X Hybrid นะคะก็ไม่ได้ว่าเขาจะไม่สว่างเขาก็สว่างนะคะ แล้วก็สองเส้นนะคะก็เป็นความสวยงามในสไตล์เขานั่นเองค่ะถูกท่านนะคะ เอาละค่ะ ดับเครื่อง นี่ก็คือดับเครื่องนะ พอดับเครื่องแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้นะคะว่าหน้าตาไม่แทบไม่ได้มีอะไรต่างกันเลยนะ เอาละค่ะตามเข้ามาได้เลยค่ะนะคะ ลงค่ะ สำหรับตัว Alphard X Hybrid จะมาด้วยแม็กขอบ 17 ค่ะ และถ้าเป็นรุ่น Alphard Z จะมาด้วยแม็กขอบ 18 นะคะ รายนี้อันนี้ก็คือสิ่งที่เห็นแตกต่างกันละ แล้ว Alphard Z เป็นรถที่ 7 ที่นั่ง ในขณะที่ X Hybrid เป็นรถ 8 ที่นั่งเบาะผ้านะคะ ถูกท่านนะคะ เอาละค่ะ เรามาชมข้างในกัน นะ มาเปิดตรงนี้หน่อย นี่คือตัว X Hybrid นะคะ ข้างในนะคะจะเป็นเบาะผ้าสีดำภายนอกจะเลือกได้ก็คือสีขาวหรือสีดำนะคะ มีแค่2สีแต่ภายในนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้นะคะค่ะ คือAlphard X Hybrid เอต้องบอกก่อนนะคะว่า เหมาะสำหรับใครคือเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาAlphard รถมือสอง นะ บอกว่าอยากได้มือสองทีนี้ ถ้าซื้อมือสองเนี่ย ถ้าคุณมาซื้อคันนี้นะคะ คือมันคุ้มกว่านะหนึ่งราคานะคะ ก็ถือว่าโอเค เอางี้ง่ายๆ ถ้าจัดไฟแนนซ์ด้วยนะคะ ถือว่าจะได้ดอกเบี้ยรถใหม่ แล้วก็จะเป็นราคาที่รวม VAT แล้วไม่ต้องไปโดน VAT เพิ่มอีก 7%เพราะบางทีซื้อรถมือสองเนี่ยสมมุติราคาสัก2.5 ล้านนะคะ แล้วพอไปจัดไฟแนนซ์ปุ๊บนะคะ โดนดอกเบี้ยรถมือสองโดน VAT อีก 7%พอ total กลับไปกลับมาแล้ว ราคาเท่าๆกัน ถ้าซื้อตัว X Hybrid ตัวนี้นะคะ คือหน้าตามันได้ตัว modern อะตัวใหม่สุดเลยอะนะคะ แล้วก็โอเค option อาจจะตัดออกเป็นบางตัวนะคะ แต่ว่า ราคาสมเหตุสมผลนะคะทุกท่านนะคะก็คือถือว่า save cost ถ้าเกิดจะซื้อรถมือสองหรือว่าจะซื้อรถใหม่ป้ายแดงนะแล้วก็ อยากได้ราคาที่ไม่เกิน3ล้านตัวนี้ก็แนะนำค่ะมีรถพร้อมรับได้เลยนะคะก็ภายในก็หรูหรานะคะทุกท่านนะคะภายในนะคะที่ต่างกับตัว Z นะคะพวงมาลัยจะไม่ใช่ลายไม้ นะ หน้าจอนะคะก็คือหน้าจอใหญ่เท่ากันนะคะแต่ว่าแผงหน้าจอเนี่ยเขาจะโชว์มาไม่เต็มนะจะขึ้นมาแผงหน้าจอจะอยู่ที่ 9.8 นิ้วนะคะในขณะที่ถ้ารุ่น Z นะคะหน้าจอเขาจะเต็มนะคะจะอยู่ที่ประมาณ10 ประมาณ 12 นิ้วอะนะคะหน้าจอจะเต็มแต่ถ้าตัวนี้หน้าจอเขาจะไม่เต็มแล้วก็เหมาะด้วยนะคะสำหรับใครที่จะเอาไปทำรถเช่านะคะเอาไปทำรถเช่าอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเหมาะมากเลยนะลายไม้ค่ะของตัว X Hybrid นะคะลายไม้เขาจะเป็นแบบนี้ นะคะเป็น Kevlar แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมตัว รุ่น Z ด้วยนะคะว่าลายไม้กับพวงมาลัยเขายังไงก็คืออันเนี้ยดูง่ายๆนะคะต่างกันแล้วก็เบาะนะคะเป็นเบาะผ้าแต่และไม่มีเบาะไฟฟ้านะเป็นเบาะปรับมือนะคะทุกท่านนะคะ ประมาณนี้นะคะคร่าวๆนะคะด้านหน้านะคะส่วนด้านหลังค่ะไปชมได้เลยค่ะ นะคะหนึ่งนะคะไม่มีหลังคา twin moonroof ไม่มีนะคะใส่ไม่ได้นะคะตัว X Hybrid จะไม่มีหลังคา twin moonroof แล้วเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะ8ที่นั่งนะคะนนมาพับเบาะหน่อยเวลาคนที่จะขึ้นคือตรงเนี้ยคือ X Hybrid เนี่ยถามว่ามันดียังไงจริงๆแล้วเนี่ย มันเหมาะกับคนตัวใหญ่ด้วยนนเปิดข้างนน เหมาะกับคนตัวใหญ่เพราะว่าถ้ารุ่น Z นะคะเบาะเขาจะเป็นเบาะกระชับตัวแบบนั้นนะคะช่างกล้องพาชมค่ะนะคะคือถ้าคนตัวใหญ่เนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่านั่งแล้วจะไม่สบายเพราะว่าอาจจะแบบว่ารัดตัวนะคะเพราะมันจะกระชับตัวนะคะแต่ถ้าตัวนี้ นะคะ X Hybrid คือถ้าคนตัวใหญ่เนี่ยนั่งก็จะนั่งสบายนะคะสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนอิริยาบถได้โดยที่ไม่มีอะไรมาบล็อกตัวนะคะก็คือจริงๆคนตัวใหญ่ก็แนะนำรุ่น X Hybrid จะนั่งสบายกว่านะคะนี่ก็คือเบาะ8ที่นั่งทำไมถึงนับ8หน้า2ตรงนี้3ข้างหลัง3ค่ะทุกท่านนะคะแล้วก็ ตรงนี้เนาะด้านหลังนะคะก็จะบอกไปแล้วเนาะไม่มี twin moonroof นะคะค่ะตามนี้เลย มาต่อค่ะเอาละค่ะนนท์ปรับเบาะให้ดูหน่อย นะคะ นี่เลยนะคะเวลาจะขึ้นลงนะคะก็เลื่อนเบาะตรงนี้นะคะ ค่ะ นี่ นะคะเวลาขึ้นลงข้างหลังก็จะเป็น แข็งนิดนึงอ่ะได้ละนะคะข้างหลังเขาก็จะเป็น3ที่นั่งแบบนี้ นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะทุกท่านเอาละค่ะเราไปดูท้ายต่อนะคะ ผ้าม่านจะเป็นม่านมือปะอ่ะนนเปิดข้างนี้สิดูผ้าม่านหน่อยมีม่านข้างไหม นะคะ อ๋อจะเป็นผ้าม่านดึงมือนะคะนนขึ้นมา เป็นผ้าม่านดึงด้วยมือขึ้นไปขึ้นนั่งฝั่งนู้น นั่งฝั่งนู้นแล้วดึงให้ดูอ่ะปะ นะคะผ้าม่านจะเป็นแบบนี้ในขณะถ้าตัว Z นะคะผ้าม่านเนี่ยเขาจะเป็นแบบไฟฟ้าแต่อันนี้จะเป็นผ้าม่านมือนะคะทุกท่านแต่ก็ถือว่าก็มีผ้าม่านก็หรูหราราคานี้ต้องพูดเลยนะคะ ค่ะ เอาละค่ะมาต่อเลยนะคะไปดูด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายประตูจะไม่ใช่ไฟฟ้า แต่สามารถจะติดตั้งเพิ่มได้ อ๋อ เดี๋ยวนะ มาเปิดประตู ไม่ใช่ไฟฟ้าถูกไหม ยกนิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะปรับเบาะตรงกลางให้เหมือนเดิม มาดูข้างหลังค่ะ คันนี้นะคะมาด้วยชุดแต่งโมเดลลิซ่ารอบคันนะคะมีสเกิร์ตหลังด้วยนะคะปลายท่อโมเดลด้วยนะคะทุกท่านนะคะ เอาละค่ะนี่เลยค่ะอันนี้ถ้ามองจากข้างหลังเข้ามานะคะก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือรุ่น X Hybrid นะคะหลักๆนะคะที่อุปกรณ์ ขาดไปนะคะว่ามีอะไรแต่เอกก็บอกไปแล้วค่ะว่าเหมาะกับใครนะคะใครที่กำลังอยากจะได้Alphardมือสองแล้วอยากจะได้ ถือถ้าตัว X Hybrid เนี่ยคุณก็จะได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์คนแรกด้วยนะคะทุกท่านนะคะได้โมเดลที่ใหม่ขึ้นนะคะ แวตเวิร์ดไม่ต้องเสียนะ เอาละค่ะเรามาดูต่อนี่ นะคะจะเป็นไฮบริดนะคะ คร่าวๆประมาณนี้เลยนะ ด้านท้ายเหมือนกันนะคะสำหรับ X Hybrid แล้วก็ ไฟท้ายเนี่ยนะคะสำหรับตัว X Hybrid กับตัว Z นะคะทุกท่านนะคะอ่ะลองชมดู เดี๋ยวเอกก็ขอดูอีกนิดนึงเหมือนกัน เมื่อกี้ลืมดูข้างหลังเหมือนกันเนาะ นะคะ เหมือนกันค่ะข้างหลังนะคะทุกท่านนะคะ เอาละค่ะแล้วก็ลำโพงนะคะถ้าสำหรับตัวรุ่น Z นะคะลำโพงนะคะเขาจะมี10ตัวในขณะที่รุ่น X Hybrid ลำโพงมีอยู่ที่8ตัวค่ะนะคะแล้วก็สำหรับAlphardนะคะก็คือ X Hybrid นะคะราคาเริ่มต้น 2,990,000 บาทและถ้าเป็น Alphard Z นะคะราคาเริ่มต้นที่ 3,390,000 บาทนะคะขึ้นอยู่กับออปชันนะคะออปชันมากก็คือราคาก็เพิ่มขึ้นนะคะทุกท่านนะสนใจยังไงทักทายกันมาได้นะคะทุกท่านแล้วก็ ตัวนี้อันนี้เป็นตัวออปชันเต็มนะ Alphard นะคะไฮเบสนะคะสีดำค่ะมาชมเลย ทั้งสีดำทั้งสีขาวนะคะเรามีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีนะคะ นี่เลยนะคะก็คือจะเป็นเบาะหนังนะคะพร้อมด้วยเบาะไฟฟ้า นะคะที่ต่างกันนะคะอันนี้คือรุ่น Z นะคะลายไม้นะคะเขาจะออกเป็นลายไม้เงินตัวใหม่เป็นโครเมียมสีเงินแบบนี้นะคะเน้นในเรื่องของความหรูหรามากขึ้นนะคะเพราะว่าถ้า X Hybrid เมื่อกี้เนี่ยตรงนี้เขาจะเป็นลายไม้หนาๆนะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะวัสดุนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัวออปชั่นเต็มนะคะออปชั่นเต็มเขาก็จะมี Head Up Display นะคะเป็นระบบที่ว่าแสดงจอแสดงผลขึ้นหน้ากระจกนะคะตรงนี้นะคะมีระบบป้องกันคนขับหมดสติหรือระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัตินะคะแล้วก็จะมีเป็นระบบ ช่วยจอดนะคะทุกท่านนะคะตรงนี้นะคะคร่าวๆนะคะแล้วก็จะได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะส่วนเบาะด้านหลังนะคะก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะข้างหลังเลย หลังคานะคะเป็น twin moonroof นะคะ แล้วก็จะได้เป็นเบาะตัวใหญ่แบบนี้นะคะมีเบาะปรับร้อนปรับอุ่นนะคะทุกท่านนะคะแล้วก็จะเป็นผ้าม่านเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าค่ะเป็น7ที่นั่งนะคะแบบนี้นะคะ เอาละค่ะประมาณนี้เราไปดู Vellfire ต่อไหม มา และนี่ก็คือ Vellfire นะคะ Vellfire คือเอาง่ายๆเลยนะคะใครสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็น Alphard เอยหรือว่า Vellfire เอยนะคะเรามีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีไม่ต้องลุ้นไม่ต้องรอนะคะนี่คือ Alphard และนี่ก็คือ Vellfire หน้าตาเขาจะต่างกันนะคะเมื่อครู่นี้บอกไปแล้วนะคะสำหรับ Alphard มี2เครื่องยนต์นะคะถ้าเป็นตัว Z นะคะนั่นก็คือเครื่องยนต์เบนซินล้วนเหมาะสำหรับคนที่ชอบเบนซินล้วนนะคะเบนซินล้วนก็จะมาด้วยเครื่อง 2,500 ซีซี 182 แรงม้าและก็จะมีเป็นเครื่องยนต์ไฮบริด 2,500 ซีซีไฮบริดนะคะ 250 แรงม้าส่วน Vellfire นะคะจะมาเป็น 2 เครื่องยนต์นะคะนั่นคือเครื่อง 2,500 ซีซีไฮบริด 250 แรงม้าแล้วก็จะเป็น Vellfire Turbo นะคะ Vellfire Turbo นะคะเขาก็จะมาด้วยเครื่องยนต์ 2,400 ซีซี 279 แรงม้าค่ะสนใจสอบถามมาได้และพี่น้องชาว เราคุยกันไปเรื่อยๆเนาะและพี่น้องชาว มาคันนี้ สุดหล่อ SL55 ราคาดี นะ ราคาจัดรายการพิเศษนะคะ ส่วนลดไปเลยค่ะ 3 ล้านนะคะคันนี้นะคะ ปกติขายกันอยู่ 17 ล้านกว่า วันนี้ขายอยู่ที่ 14 ล้าน9แสน14 ล้าน8แสนนะคะ แถมประกันภัยชั้น 1 ฟรี 1 ปีนะคะเอาละค่ะ พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีที่รักนะคะ อย่าลืมนะคะ พี่น้องชาวอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงที่รัก อย่าลืมมาพบกันค่ะกับ AEY on Tour ที่เราจะยกรถนำเข้าหรูบุกไปให้ท่านชมถึงเซ็นทรัลนะคะ วันพุธหน้านี้เจอกันแล้วนะคะ ตั้งแต่ 27 สิงหาคมถึงวันที่ 2 กันยายนนะคะ จะยกรถหรูไป อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ งานนี้นะคะมีAlphard นะคะ มีเจ้ายักษ์ใหญ่ล้อโตนะคะ Land Cruiser นะคะ และ Suzuki Jimny นะคะ ไปให้ด้วยนะคะ คือตอนนี้นะคะ LC คันนี้ LC 250 รุ่น ZX รุ่นท็อปสุดนะคะ เราก็มีรถพร้อมส่งมอบทันที พร้อมด้วย Land Cruiser VX 300 นะคะ รุ่น ZX นะคะ ทุกท่านนะคะ พร้อมส่งมอบได้ทันที ท็อปท็อปกันเลยค่ะ รุ่นท็อปด้วยนะคะนู่นเลยค่ะ Suzuki Jimny นะคะ ไปชมเลยนะคะ ที่เราจะนำไปให้พี่น้องชาวอุดรธานีชมและจับจองกันถึงที่พร้อมด้วยม้าป่าหนุ่มนะคะมัสแตงค่ะ มาที่เราจะชมรถอะไรได้บ้างอ้อและบอกนิดนึงเนาะ ตอนนี้ โปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้เดือนแห่งวันแม่นะคะ จองรถกับเราตอนนี้นะคะ แถมฟรีเคลือบแก้ว มูลไทเทเนียมมูลค่า 30,000 บาท วันนี้ถึงวันที่ 31 สิงหาคมค่ะ และสายซิ่งนะคะ สายแรงนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ Toyota GR Yaris นะคะ เราก็มีค่ะ แล้วก็เป็นรุ่นท็อปสุดด้วยนะคะ มีรีวิวกันไปแล้วค่ะ สนใจยังไง แวะมากันได้เลย และรถตู้ไฟฟ้านะคะ Volkswagen ID Buzz ค่ะ ดาวน์0บาทนะคะ ใครสนใจทักกันมาได้นะคะ จัดรายการส่วนลด 1 ล้านบาทค่ะทุกท่านนะคะ เอาละค่ะ สนใจทักมานะคะ 02587 4666 086 668 1999 นะคะ หรือ @AEY Auto เต็มที่ให้บริการประสานความประทับใจห่วงใยคุณภาพเพื่อมิตรภาพที่ดีตลอดไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ค่ะ ไปชมAlphard X กันอีกรอบหนึ่งเนาะก่อนจบกันนะคะ มาแล้วค่ะนะคะ ใครสนใจแวะมาค่ะดูเลย ไปชมต่อเลย ชอบแบบไหนเลือกได้ดั่งใจท่านนะคะ วันนี้ลาเท่านี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
You hit me up late at night again, seeing things you never really mean.